ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย มาแล้วจ้ะ
วันนี้แล้วนะครับ เราสามคนและทัพใหญ่ทั้งทัพนะครับ เกือบ700 คนจะบุกกันแล้วนะครับ ครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพบุกเซ็นทรัลอุบลครับลานกิจกรรมชั้น1วันนี้เลยนะฮะ27 กันยายนจัดงานยาวไปจนถึงวันที่8 ตุลาคมเลยครับ
รับรองได้นะ เรามีแต่ความสุขสนุกสนานและก็ความอร่อยไปมอบให้
แน่นอนและที่สำคัญคือนอกจากเรานำความอร่อยไปให้แล้ว
ใช่
ของดีของเด็ดอุบลราชธานีมีกันให้ดูทุกวัน
ใช่ เมืองอุบลน่ะมีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครมีเลย ในงานนี้นอกจากท่านจะได้พบกับเกือบ 70 ร้านค้า แล้วก็ครัวคุณต๋อย Selected ที่ไปในงาน
ครับ
ฮะ
แล้วก็ปรุงใหม่สดที่นั่นทุกวัน และเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยพอเราจัดรายการนี้เสร็จ 3 คนนี้ก็ไปอยู่ที่นู่นแล้ว
โห ฮะ
แล้วไปพบกับท่านตัวเป็นๆกันที่นั่นเลย นอกจากนั้นแล้วตลอดเวลาที่เราจัดงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 8 ตุลาคม เรามีสิ่งที่อยากจะบอกนะเป็นความภาคภูมิใจด้วยนะ มันเป็นเรื่องราวของจังหวัดอุบลเอง
ครับ
เมนูเนี่ยบางเมนูที่ผมได้ยินชื่อแล้วผมตื้นตันมากเพราะมันเป็นเกี่ยวกับข้าว และข้าวที่ว่านี้เขาเรียกกันว่า
ข้าวแม่เจ้าของก็คือข้าวแม่แต่ว่าพันธุ์ข้าวเนี่ยคือข้าวแสงแรก
โอ้โห
อบอุ่นไหม
มันเป็นยังไงกันแน่ข้าวแสงแรกเดี๋ยวเรา
คือ ข้าวแสง เดี๋ยวเราคุยกับเขาดีกว่า
มาพบกับเขาเลยท่านผู้ชมฮะในงานเนี่ยจะมีสาธิตมากมายหลายหลากแต่นี่คือหนึ่งที่จะอยู่ในกระบวนการ
ฮะ
ใช่
สาธิตของเรามาจากร้านที่ชื่อว่าข้าวแม่แต่เขาจะมาสาธิตเมนูที่ชื่อว่าข้าวแสงแรกอบ
ข้าวแม่ ทรงเครื่อง
ทรงเครื่องมันเป็นยังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับ
คุณเดียวมณีศิลป์ครับ
จากข้าวแม่ครับ
คุณเดียวนะฮะ
เดียวดีครับ ครับ เดียวยืนตรงนี้เลยนะครับ
อันนี้คุณเดียวครับอันนี้
นะ
ครับ
ดายครับ
โอ้โหเดียวดาย
รวมกันเป็น
เดียวดาย
เดียวดาย
ไม่เข้า
อะไรอะไร
ไม่เข้าเหรอต้องยังไงอ่ะ
มีโดดครับ
อ๋อโดด
อ๋อโดดอะไร
โดดเดียว
ยิ่งไม่เข้าหนักเลยเขามีจะโดดเดี่ยวครับโอ้พอ
นี่แล้วดูเจ้าของข้าวอ้าวเหรอโอเค
อืม <laughs> โอ
และเป็นผู้หญิงที่
โอเค
เคได้ค่ะได้
ชื่อน่ารักมากชื่อเดียวนะ
น้องเดียว
ค่ะ
คุณแม่คงไม่ได้คิดจะตั้งชื่ออะไรเลยใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
เห็นไหมแม่
มีลูกคนเดียวเหรอฮะ
<laughs> จริงๆคุณพ่อเป็นคนตั้งให้ค่ะก็บอกคิดไม่ออกเพราะว่าพี่ชายชื่อดิวชื่อเล่นดิวกับดอนแล้วก็ คนสุดท้องเป็นผู้หญิงพอดีคุณพ่ออยากได้ผู้หญิงก็ชื่อเดียวแล้วกันผู้หญิงคนเดียว
เหมือนกับมีคนเดียวไง
อ๋อ
ใช่
ดิวดอนเดียว
ใช่
ใช่ไหมเรียกอย่างนั้น
ใช่ค่ะแต่ชื่อจริงเขาวิสุทธิพงษ์อะไรอย่างงี้กันค่ะ
ไม่ต้องไม่ได้ถาม ผมล้อเล่นนะครับหลานนะครับมาอย่างนี้ก่อนเลยเดียวก่อนอื่นเลยข้าวแสงแรกคืออะไร
ครับ
ข้าวแสงแรกเป็นข้าวพื้นเมืองของ ภาคอีสานนะคะ
อืม
ก็คือเป็นข้าวเหนียวแดงที่มีกลิ่นหอม
อืม
หอมกว่าข้าวเหนียวทั่วไป
อันนี้ใช่ไหมข้าวแสงแรก
อันนี้ค่ะเป็นข้าวแสงแรกเป็นข้าวเหนียวซึ่งตัวนี้มันจะผสมอยู่ในสูตรนี้มันก็จะเห็นเป็น
อ๋อนี่เลย
อ๋อ
เม็ดเม็ดแดงๆบางอันเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนข้าวแสงแรกคือเม็ดมันเล็กมากเลยอันที่หนึ่ง
ค่ะ
มันเม็ดมันเล็ก
และ
ใช่
มากและ
สองมัน
ใช่
ผอม
สีแดงอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
มันเป็นข้าวของอุบลแท้ๆ
ใช่ข้าวพื้นเมืองโบราณของ
ใช่ไหม
ข้าวเหนียว
อุบล
แล้วคนอุบลเขาภูมิใจมากเพราะว่าข้าวเขาก็ถือว่าข้าวเขาเป็นข้าวแสงแรกเพราะว่าได้รับแสง
แสง
ได้รับแสง
อาทิตย์
แรก
แรก
เป็นที่แรกใน
ในประเทศไทย
ประเทศ
ประเทศไทยที่ไหนนะ
ใช่ครับ
ใช่
อำเภอผา
ภาชนะใด
ภาชนะใดอำเภอโขงเจียม
ชนะใดอำเภอโขงเจียม
ผาชนะใด
อำเภอโขงเจียมคือ
ใช่ครับ
พระอาทิตย์
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะบอกทุกครั้งเลยว่าพรุ่งนี้เวลา 5:50 น.พระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเวลา
ค่ะ
5:15 น.
นี่
แล้วเย็นวันนี้พระอาทิตย์จะตกที่
โอ้
พอ เพราะฉะนั้นเขาจึงภูมิใจมาก
ครับผม
เขาเลยตั้งชื่อพันธุ์ข้าวนี้ว่าข้าวแสงแรกเพราะมันเป็น
แสงแรก
ใช่
ของอุบล
ใช่ค่ะ
หนูจะมาสาธิตอะไรคะ
ก็เป็นข้าวอบทรงเครื่องค่ะข้าวแดงแสงแรกอ่บทรงเครื่องแบบนี้
นี แบบนี้ ออกมาเป็นแบบนี้โดยใช้ข้าวแสงแรกทำ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่ข้าวแสงแรกอย่างเดียวมันต้องผสม
จะเป็นข้าวผสมกันใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ทีนี้จะผสมกันยังไงล่ะมันถึงจะอร่อยแล้วทำยังไงเมนูอย่างนี้ทั้งหมดอย่างนี้เป็นยังไงแล้วทำไมมันถึงเป็นความภาคภูมิใจของคนอุบลได้ท่านต้องไปดูนะ
แล้วมันไม่ได้ create แค่ตัวนี้นะยัง create ไปถึงตัวขนมปังถูกไหมคะ
ใช่ค่ะมีขนมปังก็มีข้าว
เดี๋ยวก่อนนี่ขนมปังจังมากับข้าวเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะผสมข้าวตัวนี้เข้าไป
เหรอ
แสงแรกเป็นขนมปัง
ใช่ใช่ค่ะ
ขออนุญาตทำหน้าที่ตื่นเต้นหน่อยได้ไหมขนมปังผสม
ไอ้ยะ
โอ้ยขอลองหน่อยเป็นไปได้ยังไงกะอะไรนะ ข้าวแสงแรกเดียวเธอ
ใช่
เพราะไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องตื่นเต้นครับนี่ก็ใช่ นี่ก็ผสมอะไร
ใช่ค่ะอันนี้ผสมแป้งข้าวแสงแรกเข้าไปค่ะเป็น cinnamon roll
เฮ้ยเธอ บ้าเธอเบคออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ดูดิ
แบ่งมา
เดี๋ยวนะ
ท่านผู้ชม
เขาไปถึงชามสังคโลกเลยครับอา
ค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้
อ๋อ
ทำ
ข้าวเหนียว
อร่อย
ข้าวเหนียวลำไยผสมข้าวแสงแรกใช่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเปียกลำไย ใช้ข้าวสามแรก
ข้าวเปียก
อีว่า
ใช่
จริงๆแสง
แสงมีสาม
สาม ค่ะ
นี่ดูดิเขาไปจนทำจนถึงมากิเลยอ่ะ
ซูชิก็ได้ค่ะซูชิก็ได้
ก็จะเป็นมากิไงคือจะเป็น
ใช่
โดยจริงๆแล้วข้าวแสงแรกเนี่ยรสชาติหรือว่าการกินเข้าไปความรู้สึกสัมผัสมันเป็นยังไง
สาหร่ายห่อข้าว
ก็จะเหนียวนุ่มนะคะเหนียวนุ่มกว่าจริงๆจะเหนียวนุ่มกว่าข้าวเหนียวธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปหุงเองเนี่ยเราจะต้องสีออกมานิดนึงมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะใสออกมานิดนึงค่ะพอเราสีอันนี้เป็นตัวเดียวกันเนาะ
หุงน้ำน้อยหรือน้ำเยอะหุงน้ำน้อยหรือน้ำเยอะ
หุงน้ำเยอะนิดหน่อย
ใช่ไหมใช่ไหมเพราะมันแข็ง
ใช่ใช่ค่ะ
มัน
ใช่ไหม
ใช่มันแข็
แข็ง
ใช่แต่ว
งข้าวเหนียวอ่ะ
มันแข็งมันเป็นข้าวเหนียว
่าของเราเนี่ยค่ะมันจะเป็นข้าวกล้องที่เพาะงอกมันจะไม่ใช่ข้าวกล้องธรรมดามันจะ
อ้าว
up level ไปอีกทีนึง
โอ้โห
มี
อ่า
คุณค่ามากกว่าธรรมดาอีก
ตื่น
เฮ้ยอันนี้
ใช
เต้นข้าวเพาะงอ่ก
มันอยู่ โอ้โหมันอยู่อุบลเลยเนี่ยข้าวเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่ข้าวตื่นเต้นคำว่าเพาะงอก
คือทุก
ออกพองอกอะเอาใหม่
เพาะงอกคือทุกอย่างที่มีอยู่บนโต๊ะนี่ก็คือข้าวเพาะงอกแล้วเรียบร้อย
โอ้โหเท่จริงๆนี่
แล้วดูแล้ว
แล้วนี่แล้วนี่นี่อะไร
อันนี้น้ำข้า
น้ำข้าวแสงแรก
วแสงแรก ใช่ค่ะ
อ่ะ
น้ำข้าวแสงแรก
เข้าไป
<chuckles>
ซาลูเต
ค่ะ
เนาะ
เฮ้ยน้อง
ไม่
พี่ก็ไม่ได้
ข้าว
อ๋อข้าวเหรอข้าวเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยอร่อยดี หอม
อืม
ไม่ใช่มันเข้มข้นอย่างนี้จริงๆเลยเหรอมันเข้มข้นเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมต้องไป
เนาะอ่ะ
ท่านต้องไปไปเถอะมันมีคุณค่าและมันมีประโยชน์มากและเดียวเขาจะไปอยู่ที่นั่นเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะทำขนมปังทำยังไง
ครับ
ทำอย่างนี้อย่างนี้นะใช้สูตรขนาดนี้นะถ้าจะมาทำไอ้นี่ทำยังไงทำข้าวเหนียวเปียกทำยังไงทำข้าวอบอย่างนี้
อ่า
อืม
ทำยังไง
เอาไปทำเป็นซูชิ
ค่ะ
แล้วพูดคุยหาความรู้ได้หมดเพราะว่าร้านข้าวแม่เขาอยู่อุบลเขายินดีให้ความรู้ทั้งหมด
ทำไง ฮะ ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเราเป็นคนอุบลด้วยกัน
ใช่
หนูเป็นคนอุบลป่ะ
เป็นลูกครึ่งค่ะอุบ <laughs> อุบลอยุธยา
เป็นลูกคุณเราตายแล้วเป็นฝรั่งภาษาเป็นฝรั่งอีกแล้ว
ลูกครึ่ง อุบลกับอะไรครับ
อยุธยาค่ะ
อ๋อ
โอ้โหข้าวทั้งนั้น
คุณแม่เป็นคนอุบล
เมืองข้าวทั้งนั้น
ฮะ
อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดวันนี้แล้วนะครับจนถึงวันที่8 ตุลาคม
ครับ
ฮะ
ครัวคุณต๋อยยกทัพอยู่ที่นั่นท่านเป็นคนอุบลต้องภูมิใจในตัวเองนะ
จริง
เจ๋งมาก
อุบลมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแตกต่างออกไปและเป็นที่เดียวที่มีด้วย เมื่อกี้ผมยังเพิ่งพูดเลยว่าเฮ้ยเราจับขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นข้าวอย่างนี้ในมือแล้วเราบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เราสามารถบอกคนทั้งประเทศได้ว่านี่คือแสงแรกนะแสงแรกของพระอาทิตย์ที่สาดส่องมาที่ประเทศไทย มาอยู่ที่ข้าวนี้โอ้โหสุดเท่เลย
จริง
อย่าพลาดครับวันนี้ขอบคุณเดียวมากเลยเดี๋ยวไปด้วยกันเลยแล้วกันนะกลับด้วยกันพร้อมกันตกลงไหม
ก็บินไปพร้อมกันนี่แหละไปพร้อมกันนี่แหละ
ได้ค่ะ
ออกค่าเครื่องบินให้ด้วยได้ป่ะ
อ๋อ
มี
โทษครับอาเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาเขาบอกว่าพี่
ขอโทษ
ฝากทีมหนูด้วยได้ไหม4 คน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราเธอ
รถทัวร์ด้วยกันได้ไหมไปพร้อมกัน
เฮ้ยไม่เอาเธอออกค่าเครื่องบินนะเว้ยไม่ต้อง รถทัวร์จะไปทันได้ไง
รถทัวร์
พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ห่อหมกทะเลผัดแห้งกระทะร้อนครับ ท่านผู้ชมไม่เหมือนใครจริงๆ
รสชาติเขากลมกล่อม
เป็นเรื่องราวที่เป็นฟิวชั่นที่นำเสนอในอีกแบบ
อุ้ย อะไรอ่ะ
คิดเล่น
ว้ายผมตายแล้วเล่นใช่ไหม
ครัวคุณต๋อย